มาฮอดบ้านนะพอดีเที่ยงเลยพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเที่ยงตอนบ่าย ตอนนี้เป็นเวลาสองโมงเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน มาแล้วก็บ่ได้พักผ่อนดอก เพราะว่ามาเปิดร้านหาเงินต่อ มื้อเช้านี้ไปใช้เงินเบิดแล้วไปซื้อเครื่องมาหาแต่ว่าจัก ได้อิหยังที่ <laughs> ขนมน่ะก็ได้มาบ่ได้หลายปานใดเหลือหั้นน่ะแนวกินที่แบบบ่ได้ขาย ก็บ่ค่อยมาหย่อมมาแหย่ม ไปมื้อเช้านี่บ่ได้ล้างฮอดหน้ากลับมามันก็ใส่ชุดนอนคือเก่าความจริงมื้อเช้าก็ใส่เสื้อแขนยาวซ้อนไว้ซื่อเนาะเออ กลับมาเปิดร้านหาเงินจ้า เนาะแม่ค้าก็จั่งซี้แหละ คันเราสิบ่เปิดเพิ่นคือจั่งว่าเออหน่อยหนึ่งก็เอาย้านมันเสียเวลา เพราะว่าเราเคยขายแล้วมันก็สิอยู่บ่ได้เนาะคันคนเคยเฮ็ดน่ะมันสิบ่อยากอยู่ซื่อซื่อมันเสียดายเวลาหั้นนะสิปะให้มันผ่านไปล้าล้าก็บ่ได้อีกพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นขนม มื้อก่อนเบิ่งนี่เอามาขายในนาของข้อยเบิดแล้วได้ พวกขนมยังเหลือแต่เลก็บ่หลายถุง
บ่มีแล้วเบิดคือกัน
เบิด
เบิดคักๆ
ป๊าดโธ่ ประมาณมื้ออื่นสิได้เก็บออกนาบ่จั่งนี้ ฝุ่นพี่น้องอยู่บ้านน่ะ โอ้ยต้นไม้ใบหญ้านี่แดงเบิดบ่ให้เว้าเนาะช่วงนี้พัดแฮ่งลม สิว่าสู่ฟังมาน่ะเมารถค่ะมาน่ะซั้นน่ะ
ฮะ
ฮากแตกฮากแตน พากันนั่งทางหลังให้สองเอื้อยน้องนะบัดแล้วผัดรถตวนคุมแรงเวลาอั่นมันพุ่งขึ้นน่ะมันเพียงอยู่เพียงคอพู้นนั่นน่ะ มันเป็นนำเราบ่ค่อยได้ขี่รถใหญ่เพราะว่าเป็นปกติเป็นคนที่เมารถอยู่แล้วเนาะ แต่ก่อนน่ะสิไปทางใดแล้วสิตายกินยาน่ะเวลากินมันผัดอยากนอนบ่ได้เห็นอิหยัง
เดี๋ยวนี้เราไปกินเมาสั่ง
แล้วเราผัดบ่กิน ผัดเวลาเราไปหั้นไปนี่ผัดเจ้าของมีแต่รถจักรหั้นน่ะเนาะ แล้วขี่รถจักรไปแล้วรู้สึกว่าเออ มันก็สบายพอโดนโดนได้ขี่รถใหญ่เทื่อหนึ่งก็เอาแล้ว เมา รถบ่แม่นเหล้าบ่แม่นเบียร์ก็เฮ็ดให้เมาได้เด้อเนาะ เมารถแฮ่งเป็นตาตายคัก แอ่งแล่งแอ่งแล่งอยู่ เปิดร้านแล้วจ้า ผู้ใดสิเอาอิหยังก็สั่งมาเนาะ ป๊าดคือม่วนแท้
พอเราสั่ง
อ้ายอ้วนบ่ วันเกิดบักโลนบ่เมื่อคืนนี้ กินอยู่นี่บ่
อยู่นะ มาต่อกิน
โอ้ย
โสดเฮ้ย
<laughs>
ทำอะไรก็ได้
ลมลมบรรยากาศมื้อนี้ค่ะเราขี่เรือข้ามมาก็คือเนาะบรรยากาศลม
ใครไปตกมาตอนช่วยเนี่ย
น้ำพองถ้าเราไปตอนเช้าน่ะบ่ลม
อันตราย
แดดก็มีอยู่อ่อนอ่อน เขาแอนอีกอีพอเนาะ ป๊าดกินข้าวอิ่มแอแหล่เลย เบิ่งบรรยากาศภายนอก ความมันลม อันนี้สิเป็นพายสับปะรด ที่เราซื้อมามื้อนี้ อุ๊ย แสงตัวนี้มันคือแฟบวะ ผู้บ่าวคือม่วนแท้เด้ เปิดดนตรีบึ้มบึ้ม อันนี้ก็จะเป็นโดนัท เออ อันนั้นมันหลาย อุ๊ย นี่แซ่บเดะนี่น่ะ
ใส่ลายแฮง
ใส่น้ำทะลุ มันมีทั้งเผือกทั้งใบเตย นี่ อืม โดนัทโดใจ
เพียงหันหน้ามาพี่ติ
เอามันก็ผิดแล้ว ฮานาผิด
เออ ตั้งขึ้น
ป๊าดตัวนี้
ใส่บ่หลายแฮง
พอดีกับกินแล้วอิ่มเลยนะห้าบาทนะเนาะ อุ้ยมีอันนี้นำขนมปัง
มันได้มาสองอันยังบ่จัก
แม่นมีสองอัน มันเบิดบ่
บ่จักสิเอาอิหยัง
พอมันหลายอันแล้วก็บ่ฮู้แนวเลือกเนาะ
บ่ได้วางแผนก่อนไปจักสิเอาอิหยัง
หมดแล้วค่ะ ซื้อได้นะคะในตะกร้านี้ถุงละห้าบาท ขามน้ำขามเฮือมาคักแน่แบกขึ้นแต่ตะพังคองเนาะก็ขายห้าบาทคือเก่าพี่น้อง
ทุกอย่างห้าบาท
เออ อยู่บ้านเราของเบิดเราก็เติม ไปเห็นเครื่องของอยู่ฝั่งทางนั้นแหละอิหยังมันก็พอซื้อไปเบิดเนาะเพราะว่าเงินหนึ่งพันบาทนะซื้อได้หลายอย่างแฮงเลยพี่น้องมันเริ่มแต่แบบห้าบาทสิบบาทขึ้นแต่ว่าของบ้านคอนน่ะพันหนึ่งไปตลาดปากซ่องนะบ่เต็มฮอดกะตาคือเบิดแล้วเนาะมันสองสามร้อยขึ้นเลยมันแพงหมดแล้ว อันนี้เข้าไปไว้ในร้านเหรอมันหัวยอง
นี่จ้า
เดี๋ยวสิพามาเปิดตู้พี่น้องสิพามาเบิ่งเค้กเฮ็ดฮอดสี่โมงเช้าติ เธอเฮ็ดฮอดจักโมง
แบบเลิกอยู่
ฉันตื่นมาห้าโมงนะเธอเช้าใส่งานหนึ่งชั่วโมงที่แล้วก็ว่าเอ้าสงสัยมันตื่นแต่ดึกว่าซั่นไผสิโทรเนาะก็ว่าเออ มันตื่นแล้วแล้ววะโอ้เค้กว้าวทุกคนอันนี้เฮ็ดใหม่ก้อนละจักบาท
ห้าสิบ
ก้อนละห้าสิบบาท
ตัวผู้หกสิบตัวละแปดสิบ
โตเป็นกลมๆแปดสิบอือหือ อันนี้เป็นดอกไม้เนาะ
ขออนุญาตเปิด
อ่ะเปิดก่อนสิได้เข้าเบิ่งใกล้ๆโอ้ม่วนเด้เด้กันข้างๆนี่ไข่ป๊อดอันนี้เฮ็ดใหม่ทุกคน นางเฮ็ดน่ะมื้อสองมื้อเบิด ว้าว อันนี้โดเรมอน
แล้วแต่ช่วงบางช่วงก็
เค้กวันเกิด ว้าว อันนี้ดอกไม้เนาะ กลับมาขาย อันที่เขาสั่งเมื่อคืนเขาจะมาเอามื้อนี้บ่ของไผของบ่น้ำ
ไม่ได้คนเพราะว่าอะไรเนี่ย
อ๊อดลม แห้งแล้งพี่น้องบรรยากาศรอบๆ ใบมะขามมากวาดแปนเบิดแล้ว มันไปเองติ คือดีแท้พี่น้องลมเป่าใบมะขามจนแปนความลมมันแห้งน่ะเนาะผู้มะขามหวานสุกแล้วนะอำลาเรามาเซาสองสามเทื่อแหละ ต้นนี้หวานอีหลีอยู่แต่ว่าเนื้อมันเป็นหยักแห้งๆเบิ่งแหน่ดอกมะม่วงปีนี้นะถ้าแม่นมันจับเบิดคู่ต้นน่ะคือสิดก ดอกน่ะเป็นดกสู่ต้นอะลีอะลอนี่ เบิ่งเต็มต้นก้นโพนอยู่เห็นแล้วอ่อนซอน อันนี้เป็นมะม่วงเอิกกล่องกินสุกนะแซ่บแท้แซ่บว่าเนาะ ต้นมะขามแดงป๊อดสิ่งรถเสียงมันเอาแม่นยนต์พู้ฟังเอาสุมเจ้าเอ้ยบ้านข่อยนะ โอ้บางในศัตรูพืชมันมาในนี้บ้งแมงบ้งมากินโอ้ต้นไม้มีแต่แมงบ้งแท้เนี่ยเป็นตาย้านแท้เบิ่งเนี่ยนะมันกำลังปีนเข้ามาคนเป็นคนหนึ่งที่ย้านแฮงย้านสุดชีวิตพู้นแหละทางหลังนี่มีแต่ต้นมะม่วงสามสี่ต้นพี่น้องอันนี้สิเป็นต้นมะม่วงฟ้าลั่นฟ้าลั่นกับเอิกหล่องแล้วก็มะม่วงคำ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็มาแวะได้เด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ลมบักอย่างคักเลยผู้ป๊าดสังเกตเบิ่งต้นดอกหมากม่วง ต้นมะพร้าวในเรือนลาวก็จนมันปลิวไปทางเดียวกัน เนาะ มันสิลมอยู่สามสี่มื้อแล้วก็เดี๋ยวมันร้อนอีกก็เจ้าวะ ท่าเบิ่งเนาะ ว่าสิร้อนโอเคแหละทุกคนเดี๋ยวซันสิไปหาพักผ่อนก่อน ประมาณค่ำๆแม่มาแต่เรือนบุญพู้นแหละจั่งสิได้ออกนาเพราะบ่มีรถเนาะ ไป หาอาบน้ำอาบในเถอะ อ่าพอดีอาบน้ำแลงเลย โอเคทุกคนสิได้ลาแหละเด้อขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะจั่งใดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อค่ะ ไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ บ่ไหวปวดหัว